กินยาผิดเวลาเนี่ยเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมคะคุณหมอ
กินยาผิดมาตลอดเลยเหรอคะเนี่ยโอ้เพิ่งรู้เลยนะคะ <laughs> คุณหมอคะ ถ้าเกิดกินยาให้ตรงเวลาเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฟลิงในรายการ Check Sure Share กับ ORYOR ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ แล้วก็แน่นอนเลยฟูลิงไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้ฟูลิงพาแขกรับเชิญสุดพิเศษ สองท่านค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนเลยท่านแรกค่ะ
ครับสวัสดีครับจากวิทยุขจัดภัยชนได้มินเพจดราม่าแอดดิกครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะอินฟลูเอนเซอร์สุดสวยของเรา
สวัสดีค่ะพลอยวรางคนางพลอยหกฉากครับจานค่ะ
อืมเดี๋ยวฟูลิงขอถามคุณพลอยก่อนเลยค่ะว่าคุณพลอยอ่ะเคยกินยาแบบว่าผิดตัวหรือว่าผิดเวลาบ้างไหมคะ
อืมเคยค่ะพลอยเคยกินยาผิดเวลาค่ะบางทีเราลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพลอยนึกขึ้นได้เนี่ยพลอยก็กินเลยนะคะ
อืมแล้วอย่างเงี้ยเคยได้ยินข่าวที่เขาบอกว่าถ้าเรากินยาไม่ถูกวิธีหรือว่ากินผิดเวลาเนี่ยเป็นอันตรายคุณพลอยเชื่อข่าวนี้ไหมคะ
อืมพลอยว่าไม่น่าจะจริงนะคะเพราะว่าการกินยาแค่ผิดเวลาเนี่ยจะมีผลร้ายแรงและเป็นอันตรายมากขนาดนั้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาถามคุณหมอกันดีกว่าค่ะว่าจริงไหมเอ่ยกับกระแสข่าวนี้ค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจความสำคัญของการกินยาในแต่ละช่วงเวลาแล้วก็ก่อนอาหารหลังอาหารที่หมอเขากำหนดก่อนก็คือปกติถ้าเป็นยาบางตัวเนี่ยถ้าเวลากินเข้าไปในกระเพาะเจอกรดอะไรพวกนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับการดูดซึมยาได้ก็จะหมอก็จะกำหนดให้กินก่อนอาหารหรือบางตัวเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอะไรพวกนี้หมอก็จะให้กินพวกหลังอาหาร แล้วก็ถ้าเรากินไม่ตามที่หมอกำหนดเนี่ยอย่างเช่นยาตัวนั้นก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการดูดซึมอาจจะได้ไม่เต็มที่ระดับยาในกระแสเลือดก็จะไม่สูงตามที่หมอต้องการทีนี้ถ้าระดับยาในกระแสเลือดไม่ได้ตามที่ต้องการเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาอย่างเช่นถ้าเป็นยาพวกต้านไวรัสยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียก็อาจจะเกิดไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ตามที่ต้องการหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาพวกเชื้อดื้อยาได้
คุณหมอคะถ้าเกิดกินยาให้ตรงเวลาเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ก็ตามถ้าเป็นการกินยาก่อนอาหารส่วนมากก็จะกินประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบนาทีก่อนที่จะกินอาหารแต่ถ้าเรากินไปแล้วแล้วก็ลืมกินยาก่อนอาหารเนี่ยก็อาจจะเว้นช่วงประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็กินยาตอนท้องว่าง หรือถ้าเป็นยาหลังอาหารเนี่ยปกติก็จะกินประมาณ สิบห้าถึงสามสิบนาทีหลังอาหารแต่ถ้ากินแล้วแล้วก็ลืมกินยาแล้วเว้นช่วงไปสักพักหนึ่งก็อาจจะกินมื้อย่อยๆสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะกินยาหลังอาหารอีกทีหนึ่งส่วนยาที่ให้กินก่อนนอนเนี่ยเราจะให้กินเพราะว่าตัวนี้อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ตอนกลางวันอาจจะมีอาการง่วงซึมอะไรงั้นได้ก็จะให้กินก่อนนอนประมาณ สิบห้าถึงสามสิบนาทีแต่ถ้าวันนั้นลืมกินยาก็ไปไว้กินวันถัดไปก็ได้ครับผม
โอ้จริงๆแล้วเนี่ยพลอยก็กินยาผิดมาตลอดเลยเหรอคะเนี่ยโอ้เพิ่งรู้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาฟังสรุปจากคุณหมอกันดีกว่าค่ะว่าการกินยาไม่ถูกวิธีหรือว่ากินผิดเวลาเนี่ยเป็นอันตรายจริงไหมคะ
ครับการกินยาไม่ถูกวิธีหรือว่าการกินยาผิดเวลาอาจจะเป็นอันตรายกับคนคนนั้นได้จริงๆครับผม
เป็นไงบ้างคะคุณพลอยแบบว่าได้รับข้อมูลหรือว่าข่าวสารเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นไหมคะ
โอ้เป็นความรู้ใหม่ของพลอยอีกแล้วค่ะก็จากเดิมที่เวลากินยาอย่างเงี้ยผิดเวลาตลอดบางทีนึกขึ้นได้ก็กินแต่ว่าพอมาฟังคุณหมอเนี่ยโอ้ต้องปรับแล้วก็ต้องใส่ใจในการกินยาเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอเสริมอีกประเด็นหนึ่ง
ได้ค่ะ
ก็คือปกติยาฆ่าเชื้อของเราบ้านเราเนี่ยนอกจากจะกินผิดวิธีแล้วเนี่ยจะมีการกินไม่ครบด้วยคือบางคนจะไปซื้อยาจากร้านขายยามากินเช่นซื้อยาฆ่าเชื้อมากินกินละ สามสี่ วันอาการดีขึ้นก็หยุดยาซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยาได้ถ้ากินยาแล้วก็ควรที่จะทำตามที่หมอกับเภสัชแนะนำคือกินยาให้ครบ
อื
อื
มถ้าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านค่ะอยากจะเช็คข่าวหรือว่าอ่านข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับข่าวสารเรื่องสุขภาพเนี่ยสามารถไปอ่านแล้วก็รับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างคะ
ม
ครับเว็บไซต์
คุณหมอ
ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม นะครับถ้าเป็นโซเชียลมีเดียก็ FDA Thai ครับผม
แล้วคุณพลอยล่ะคะมีช่องทางติดตามผลงานได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ค่ะก็สามารถติดตามผลงานของพลอยได้ใน ไอ จี นะคะ The Paloy ค่ะ
และกลับมาพบกับฟูลิงได้ใหม่ในรายการเช็คชัวร์แชร์กับ อย.สำหรับวันนี้ฟูลิงต้องไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ อย.มีโครงการดีๆอย่างเช็คชัวร์แชร์อยากเชิญชวนทุกท่านมาเช็คข่าวสารให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์ด้วยนะครับ
ทุกปัญหาที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ อย.มีคำตอบอย่าลืมมาเช็คชัวร์แชร์กับ อย.ด้วยกันนะคะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม FDA thai กันด้วยนะคะ